สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ D-Skin Channel Channel ที่ทำให้คุณสนุกกับการดูแลผิวและการเลือกใช้ skincare นะคะ EP แห่งการป้ายยามาแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าเป็นการป้ายอย่างมีคุณภาพใช่ไหม เพราะว่าเราอ่ะใช้ของหมดแล้วก็มาบอกทุกคนว่าของที่ใช้แล้วเป็นยังไงนะคะ ดังนั้นเนี่ยเป็น honest review นะคะ หรือว่ารีวิวจากคนที่ใช้จริงรีวิวจริง แน่นอนนะทุกคน โอเค วันนี้ขอแบ่งเป็นสองกลุ่ม คือกลุ่มที่จะไม่ซื้อต่อแล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะซื้อต่อนะ เพราะชอบมากมากเลยนะคะ รอบนี้คือชอบมากจริงๆนะสำหรับส่วนที่จะซื้อต่อนะคะ เอาไม่ซื้อต่อก่อนละกันนะ ส่วนใหญ่จะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการประทินผิวนะคะ เพราะว่านอกจากเราจะทาหน้าเยอะแล้วนะคะ ตัวเราก็ใช้อะไรเยอะมากเลยนะคะ อันแรกเนี่ยก็คือ Dermacia Skin Cleanser Normal to Dry นะคะ เราเคยพูดไปแล้วตัวนี้แล้วเราก็บอกว่ามันดีด้วยไม่ได้ไม่ดีนะคะ แต่บางทีของที่ดีอ่ะมันก็คือแบบดีเฉยๆไม่ได้โดดขึ้นมาจากตัวอื่นมากนะ เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราต้องซื้อน้องเขาต่อนึกออกไหมเพราะว่าเราก็ใช้ตัว cleanser ตัวอื่นๆ หลายๆตัวในตลาดได้นะคะสำหรับตัวนี้ดูก็คิดว่าน่าจะไม่ได้ซื้อต่อนะคะทุกคน ต่อมาเป็นแบรนด์เดียวกันนะคะ เป็น eye cream ของเขา บอกเลยว่านี่คือ Eye Contour Cream สามสิบห้ามิลลิลิตร เยอะมาก ปกติเราจะเห็น Eye Cream ประมาณ สิบห้ามิลลิลิตร ซึ่ง สิบห้ามิลลิลิตร บางคนใช้เป็นปีหนูถึงจะหมดใช่ไหมคะ แต่ดิวเนี่ยก็คือพยายามใช้น้องเขามากให้หมดนะคะ สามสิบห้ามิลลิลิตร ก็สามารถใช้หมดได้ ดิวน่าจะใช้แบบ หกเดือนมั้ง เออ แต่ดิวใช้สลับกับตัวอื่นด้วยนะ เพราะว่า เออ รอน้องเขาไม่ไหวจริงๆนะคะ ตัวนี้มันเนื้อเป็น เขาชื่อครีมแต่เนื้อจะเป็นเจลๆหน่อยนะคะ เรารู้สึกว่าให้ความชุ่มชื้นก็โอเคนะคะ แต่เรื่องอื่นนะเราไม่ค่อยเห็นผลเลย เราก็เลยรู้สึกว่าเฉยๆนะสำหรับตัวนี้นะคะ ไม่ได้ซื้อต่อนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะเราพูดถึงในคลิปน่าจะ สอง สาม สี่ อาทิตย์ก่อนนะคะ ว่าตัวนี้เป็นตัวที่ดังมากของไฟนะ แบรนด์ไทย ส่วนผสมตอนอ่านก็คือดีมากชอบมาก มีไนยาซินามายด์หรือวิตามิน บี สาม ห้าเปอร์เซ็นต์ มี encapsulated pure retinol นะคะ คือกลุ่ม retinoid ที่เราชอบทานหน้าเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรียกว่าเป็น body serum ที่ช่วยในเรื่องของ anti aging ลดริ้วรอยนะคะ เราก็รู้สึกว่า เอ้ย มันดี เราก็เลยเอามาใช้นะคะ แต่ว่าพอใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยซึมผิวเท่าไหร่นะ แล้วก็อาจจะไม่ได้ถูกกับผิวเรามากนะคะ ตื่นขึ้นมาเรารู้สึกว่าความชุ่มชื้นมันไม่ได้เยอะหรือดีขนาดนั้นนะคะ ตอนนี้เราจะบอกว่าเราลอง retinol oil ตัวหนึ่งอยู่นะคะ ซึ่งมีส่วนผสม retinol ช่วย anti aging เหมือนกัน แต่ให้ผลที่ดีกว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะเยอะแตกต่างกันเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราใช้ตัวนั้นหมดแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ฟัง แต่สำหรับตัวนี้เนี่ยเราก็คงไม่ซื้อต่อนะจ๊ะ ต่อมานะคะเป็นเรื่องของงานตัวอีกเหมือนกัน คือเราก็จะใช้ body lotion เยอะมากดิวบอกเลยแต่ละช่วงอ่ะดิวใช้ body lotion ประมาณ สามสี่ ตัวสลับกันบางทีก็สลับกันแล้วแต่ว่าเอ้ยวันนี้ผิวแห้งผิวไม่แห้งหรือว่าอารมณ์ในเรื่องของกลิ่นนะคะคือเอ้ยวันนี้อยากจะกลิ่นเท่ๆวันนี้อยากจะกลิ่นหวานอะไรอย่างเงี้ยก็จะสลับกันนะคะอ่ะตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ใช้หมดตัวนี้กลิ่นเนี่ยจะเป็น Wild Orange Geranium นะคะดิวว่าเป็นคนที่ชอบ Geranium มากๆเลยนะคะดิวรู้สึกว่ามันให้ความผ่อนคลายมันมีความเป็นสปาอะไรอย่างเงี้ยเวลามาอยู่ใน body lotion อ่ะเราก็รู้สึกว่าทาไปแล้วว่าผ่อนคลายด้วยนะคะตัวนี้กลิ่นจะเท่ๆหน่อยเพราะว่าเห็นไหมเขาน่าจะมี สี่ห้า กลิ่นนะคะแต่ว่ากลิ่นนี้เนี่ยของ Endota นะคะก็จะเป็นกลิ่นที่ยูนิเซ็กซ์เท่ๆนะคะสำหรับตัวนี้ถามว่าดีไหมเราก็รู้สึกว่ามันโอเคคือเนื้อคนไทยอาจจะรู้สึกว่ามันเกลี่ยยากนิดนึงนะคะเพราะว่าเนื้อน้องเขาจะหนักเขาเป็นแบรนด์มาจากออสเตรเลียใช่ไหมล่ะก็เป็นประเทศที่หนาวกว่าเราเนอะมันก็เลยอาจจะทำให้แบบว่าเนื้อมันอาจจะติ๊กมันอาจจะหนาไปกว่าเรานะคะดิวว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการที่เขาแบบเกลี่ยยากเนื้อแบบไม่ค่อยเอ่อไม่ได้ซึมวาบนะคะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเออใช้ไปแล้วก็โอเคเฉยๆความชุ่มชื้นโอเคแต่ว่าอาจจะไม่ได้ทำให้ผิวนุ่มมากนะคะเราก็เลย เอออาจจะไม่ได้ซื้อต่อนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปลอง body lotion อื่นๆในตลาดดีกว่าเนอะทุกคนต่อมานะคะไว้ตัวสุดท้ายแล้วอะของส่วนที่เราจะไม่ซื้อต่อนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นแบรนด์จากเยอรมันดังมากเทคโนโลยีดีมากอ่านส่วนผสมแล้วรู้สึกตื่นเต้นแต่ดิวว่ารู้สึกดิวอ่านส่วนผสมเขาไม่ตื่นเต้นเท่ากับอ่านเทคโนโลยีเขาคือแบรนด์ เอ็ม บี อาร์ นะคือชื่อก็โคตรจะ medical ชื่อโคตรจะไฮเทคแล้วนะคะ เอ็ม บี อาร์ ย่อมาจาก Medical Beauty Research นะคะแน่นอนว่าเป็นแบรนด์ที่งานวิจัยเยอะ Research หนักนะคะมีสารสกัดที่แบบเป็นเรียกว่าสิทธิบัตรจดสิทธิบัตรของตัวเองนะคะมีเทคโนโลยีการนำส่งที่ดีมากนะคะแล้วก็แบรนด์เยอรมันอ่ะเราก็ค่อนข้างที่จะไว้ใจได้เลยนะในเรื่องของเทคโนโลยีและส่วนผสมนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ดังมากเลยนะคือมันเป็น normalizing lipid and sebum care นะคะเขาบอกว่าเหมาะกับคนเป็นสิวเพราะว่าส่วนผสมในนี้จะเข้าไปทะลุทะลวงเซลล์ผิวแล้วก็สามารถที่จะไป regulate นะคะหรือว่าจัดระเบียบการผลิตน้ำมันถึงต่อมไขมันต่อมน้ำมันของเราเลยนะคะจะทำให้คนที่รู้สึกว่าตัวเองผิวมันเนี่ยผิวมันน้อยลงนะทำให้ผิวมัน balance นุ่มชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งถามว่าอันนี้มันเป็นคล้ายๆกับเซรั่มตัวแรกหรือ pre serum แล้วมันก็จะทำให้หน้า balance การที่หน้า balance ผิวหน้าแข็งแรงแล้วก็มีส่วนผสมที่ช่วยในเรื่องของการ soothing calming คือเรียกว่าอันนี้อยากทำให้หน้าเราสมดุลแล้วก็นิ่งที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะถามว่าดีไหมหลักการดีแน่นอนแล้วก็ถูกที่สุดเลยนะคะคือดิวรู้สึกว่าก่อนที่เราเนี่ยนะไปใช้อะไรที่มันเป็นแบบว่าต้องขาวต้องใสสุดๆหรือว่าต้อง anti aging ริ้วรอยฉันต้องไม่มีตีนกาต้องไม่เกิดนะคะเราควรจะหันมามองถึงความสมดุลของผิวเป็นอันดับแรกและเซรั่มในลักษณะนี้ก็คือเซรั่มที่จะให้ผลในเรื่องนั้นนะคะ แต่ว่าผลที่ดิวได้กับตัวนี้ดิวรู้สึกว่ามันนิ่งมากจนเกินไปนะคะ มันไม่ได้ไม่ดี มันดี แต่มันอาจจะไม่เหมาะกับผิวที่ กร้าน เรียกว่ากร้านโลกแบบดิวนะคะ เพราะว่าดิวก็ใช้ของมาเยอะมาก เรารู้สึกว่าเราเคยใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของความสมดุล ในเรื่องของการ regulate ในเรื่องของการจัดระเบียบ balance น้ำมันบนผิวอะแล้วเรารู้สึกว่าเราให้ เราเคยเห็นผลที่ชัดกว่านี้นะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยอาจจะทำอะไรกับผิวเราไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ แล้วก็ราคาน้องเขาก็ไม่ถูกด้วยนะคะ ดิวจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แต่ ห้าพัน ขึ้นแน่นอนนะคะ ดังนั้นดิวก็เลยคิดว่าคงไม่ซื้อต่อนะสำหรับ เอ็ม บี อาร์ นะคะ แต่ผลิตภัณฑ์อื่นของ เอ็ม บี อาร์ เดี๋ยวดิวจะมีการลองตัว น่าจะเป็นตัว brightening ที่คนบอกว่าหูยดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวไว้ลองตัวนั้นแล้วหมดเมื่อไหร่ก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ เราต้องให้โอกาสเขาต่อทุกคน ต่อมานะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดิวอยากซื้อต่อนี่ตื่นเต้นมากเลย ก็จะมีของที่ใช้กับตัวแล้วก็กับผมด้วยนะคะอ่ะมาตัวแรกเลยนะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานี่ทุกคนยูโมโตะสปานะคะ เป็น private onsen ใน Bangkok คือรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมไม่รู้สึกว่าเป็นชื่อแบรนด์เลยนะ รู้สึกว่าเป็นชื่อของออนเซ็นที่ดังในย่านทองหล่อเอกมัยนะคะ ก็ใช่แหละ ดิวอะไม่เคยคิดจะซื้อ skincare จากแบบสปาอะไรพวกนี้เลย แต่ว่ามีน้องอะซื้อมาให้เป็นเซตหนึ่งเลยนะคะ มีแบบโอกาสพิเศษเขาก็เลยซื้อมาให้ แล้วเราก็ได้ลองหมดเลยทั้ง shower gel แชมพูโลชั่นอะไรต่างๆนะ โอ๊ย shower gel อะเป็นกลิ่นเพปเปอร์มินต์แล้วก็แมนดารินก็คือกลิ่นส้ม มันเป็นกลิ่นที่ถูกจริตเรามาก แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นเจลล้างตัวถูตัวที่ใช้แล้วมีความสุขนะคะ แล้วก็ฟองไม่เยอะเกินไป มีฟองนะ แต่ไม่เยอะเกินไป ใช้แล้วผิวนุ่มนะคะ ดูสะอาดดี แล้วก็กลิ่นคือบันเทิงใจดิฉันมาก เราก็เลยรู้สึกว่ามีความสุขในการใช้เหมือนไปอยู่สปาจริงๆนะคะ แล้วก็เขาบอกว่ามันเป็น balancing shower gel นะ บางทีอ่ะดิวจะชอบมีแบบว่าผดๆเกิดขึ้นบนแบบเออผิวอะเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นคนแบบว่าชอบลองนู่นลองนี่ แล้วก็ใช้เรตินอลกับผิวตัวด้วยใช่ไหม แต่พอใช้ตัวเนี้ยรู้สึกว่าเออผิวมันแบบว่า balance มันไม่แห้งไม่มันจนเกินไป แล้วก็ใช้แล้วแบบรู้สึกดีนะคะ ค่อนข้างจะประทับใจแล้วเดี๋ยวก็จะไปซื้อต่อนะ ไม่รู้ว่าเขามีกลิ่นอื่นไหม คิดว่าต้องมีแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลองกลิ่นอื่นมานะสำหรับตัวนี้นะคะต่อมาผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผมเกินคาดมากทุกคน ไม่เคยคิดจะลองอันนี้เลย เข้าใจว่าเป็นแบรนด์เกาหลี เราก็ไม่เคยคิดว่าเอ้ยเราจะลองแบบว่าผลิตภัณฑ์ผมที่เป็นแบรนด์เกาหลีส่วนใหญ่ก็จะใช้แนวฝรั่งเศสมากกว่าถูกไหมแบบ Kérastase L'Oréal อะไรพวกนี้เนี่ย อันนี้ชื่อ Sans นะคะ Soticals นะคะ นี่แบรนด์นี้นะคะ แล้วก็เขาขายใน Firster นะ ดิวได้ตัวนี้มาชื่อ Balancing Hair Hydratant นะคะ Hydratant คือเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะสรุปเป็น Balancing Hair Hydratant เป็น เอ่อแชมพูหรือว่าเป็น conditioner หรือว่าต้องเป็น leave on leave in อะไรพวกนี้นะคะ สรุปก็คือมันเหมือนกับเป็นครีมนวดแล้วกันเนอะเหมือนเป็นมาสก์ให้กับผมนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราได้มาในกล่องที่ตอน Firster เขาเปิดตัวค่ะ Firster ของ King Power เขาให้เรามาแล้วเราก็มีโอกาสได้ลอง อันแรกเลยเนี่ยเราดมกลิ่นรู้สึกโอ้ยกลิ่นแรงมากเลย คือดิว่าเป็นคนไม่ชอบกลิ่นอะไรแรงๆอยู่แล้ว รู้สึกว่าโอ้ยกลิ่นมันแบบว่ารุนแรงเกินไปสำหรับดิวหรือเปล่าอะไรเนี่ยคะแต่พอได้ลองใช้อ่ะผมมันนุ่มมาก นุ่มมากแบบมากกว่าครีมนวดทั่วไปมากกว่ามาสหลายๆตัวแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันนุ่มมากจริงๆ แล้วหลังจากที่เราล้างมันออกค่ะ กลิ่นที่มันติดอยู่อ่ะมันไม่เหมือนกลิ่นที่อยู่ตรงครีมนึกออกปะกลิ่นมันพอดีเวลาล้างออกแล้วมันติดผมแล้วมันพอดีสำหรับผมเรา เดินไปไหนมาไหนคนก็รู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงที่หอมนะคะแม้ว่าเราจะไม่ได้ฉีดน้ำหอมนะคะ และที่สำคัญก็คือว่าผมมันเหมือนเรียงเส้น เข้าใจคำว่าเรียงเส้นไหมทุกคน คือมันเรียงเส้นมันไม่ค่อยพันกันนะถึงแม้เราจะอยู่ในประเทศที่มีลมงงๆอะนะคะ มันเรียงเส้นสวยไปทั้งวันเลยนะสำหรับตัวนี้เราไม่รู้เหมือนกันว่ามันราคาเท่าไหร่บอกเลย แต่ว่าคิดว่าเราจะได้ไปซื้อต่อแน่นอนสำหรับตัวนี้นะคะ ก็มีขายใน Firster เดี๋ยววันไหนเราจะพาไปบุก Firster แล้วก็ไปเดินในนั้นดีไหมแล้วก็เลือกของกันใน Firster เพราะว่ามีหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจนะคะ ตัวนี้ดิวซื้อต่อแน่นอนนะคะทุกคน ต่อมานะคะเป็นสิ่งที่ใช้หมดแล้วภูมิใจที่สุดเกือบจะเอ่อในโลกเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยใครเคยคิดมาว่าเราจะใช้ moisturizer อันหนึ่งที่มีขนาด สองร้อย กรัม สองร้อย กรัม ปกติ moisturizer ก็ประมาณ สามสิบมิลลิลิตร ห้าสิบมิลลิลิตร ประมาณนี้นะ ซึ่งบางคนก็ใช้เป็นปีแล้วกว่าจะหมดนึกออกปะแต่เนี่ยไม่ถึงปีแล้วดิวใช้ครีมตัวนี้นะคะของ Scalpa Promoter Repair Cell Cream ขนาด สองร้อย กรัม ขอย้ำ สองร้อย กรัม หรือว่า หกจุดเจ็ด ออนซ์เนี่ยนะ หมดนะคะ ถ้าไม่ดีใช้ไม่หมดทุกคน ตัวนี้เราเคยเล่าให้ฟังแล้ว คือมันจะเป็นเหมือนเอ่อมีส่วนผสมของเพปไทด์เยอะมาก มีส่วนผสมของ snail นะคะ หรือว่าเมือกหอยทากนะคะ ทำให้ผิวเนี่ย นอกจากจะนุ่มชุ่มชื้น ช่วย anti aging ช่วย calming soothing ทำให้ผิวไม่ค่อยแดง ทำให้ผิวไม่ค่อยลอก ทำให้ผิวแข็งแรงนะ มันช่วยไปหมดแบบครบวงจรเลยนะ แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็น moisturizer เบาๆ แล้วเราใช้แล้วเรารู้สึกว่าเออมันไม่กวนแบบ routine อื่นๆ พอใช้ตัวนี้เบาไปใช่ไหม เวลาเราทากันแดดหนักๆอ่ะเราก็จะรู้สึกว่ามันไม่เยอะเกินไปนึกออกป่ะทุกคน ก็คือดีมากก็เลยบีบเอาบีบเอาแล้วก็ใช้หน้าใช้คอใช้อะไรใช้ไปหมดเลยนะคะ ก็เลยหมดทุกคนแล้วคิดว่ามันเป็นครีมที่มีความแตกต่างจากตัวอื่นๆจริงๆนะ เราก็เลยรู้สึกว่าวันหนึ่งเราคงได้กลับไปซื้อใช้น้องเขาต่อแต่ว่าอาจจะไม่ใช่เร็วนี้นึกออกปะเพราะว่าใช้มาหลายเดือนมากก็ตอนนี้ก็ต้องลองตัวอื่นนะคะ แล้วเดี๋ยววันหนึ่งก็จะกลับไปหาน้องเขาคือดิวเป็นโรคจิตคือใช้ของเราต้องหมด แล้วถ้าใช้ไม่หมดเป็นเวลานานแบบนี้เราจะรู้สึกแบบว่าอึดอัดใจนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่ารอบหน้าก็คือซื้อ ห้าสิบ กรัมก็พอไม่ต้องซื้อ สองร้อย ก็ได้นึกออกไหมทุกคนก็คือดีเดี๋ยวไปซื้อแต่ว่าซื้อหลอดเล็กนะคะ จบตัวนี้นะคะ ต่อมาเป็นเซรั่มที่เราคิดว่า คนที่มีผิวที่บอกชอบบอกว่าตัวเองผิวโทรมนึกออกปะอะอย่างดิวอะดิวรู้สึกว่าถ้ามันขาดน้ำถ้ามันไม่ค่อยได้นอน เราก็จะรู้สึกว่าเออผิวเราแบบ drop แล้วก็รูขุมขนมันจะดูกว้างซึ่งแสดงให้เห็นว่าเอ้ยผิวข้างในเรามันกำลังจะอักเสบหรือเปล่านะคะเรารู้สึกว่ามีเซรั่มตัวหนึ่งที่เป็นเซรั่มที่ชื่อเหมือนกับฮอร์โมนที่ช่วยในเรื่องของการนอนนะคะมันสามารถที่จะทำให้ผิวเราอ่ะมันดูฟื้นฟูขึ้นมาผิวป๊อปขึ้นมาได้โทรมน้อยลงได้จริงๆแล้วเราก็ใช้อันนี้มาน่าจะขวดที่สองหรือขวดที่สามแล้วเราจำไม่ได้เราก็คงจะได้ซื้อใช้ต่อนะคะนี่คือเซเลนส์เมลาโทนิน บี สิบสอง อย่าคิดว่าเอามากินนะทุกคนคือมันไม่ใช่วิตามินเมลาโทนินที่เรามากินอันนี้คือเป็นวิตามินสำหรับคนที่ไม่ได้นอนนะคะก็เอามาใช้ที่หน้าแทนนะคะมีทั้งเมลาโทนินนะคะที่ช่วยเรื่องฟื้นฟูผิวแล้วก็ บี สิบสอง บี สิบสอง เนี่ยดังเด่นในเรื่องของการช่วยสร้างเซลล์ใหม่การเกิดเซลล์ใหม่นะคะก็เหมือนคนที่ไม่ได้นอนทุกคนเหมือน growth hormone มันจะไม่ทำงานถูกไหมพอ growth hormone ไม่ทำงานก็ไม่ได้ซ่อมก็ไม่ได้สร้างใหม่ตัวนี้ก็มีเมลาโทนินที่ช่วยซ่อมและมี บี สิบสอง ที่ช่วยสร้างผิวใหม่นะคะดังนั้นใช้ตัวนี้ไปคนก็จะรู้ว่าเฮ้อหน้าฟูขึ้นชื่อเขาคือ Advanced Repair Serum ใช้ได้จริงๆช่วยได้จริงๆในเรื่องของการซ่อมนะคะน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่เราได้ซื้อต่อเรื่อยๆนะคะสำหรับ Selens นะจ๊ะ ต่อมาแต่ก่อนดิวบอกเลยว่าดิวอ่ะเป็นคนไม่ได้เชื่อในเรื่องของ mist มากนะพวก mist ที่แบบฉีดหน้าอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นกิมมิคเรารู้สึกว่ามันใช้เพื่อเออความสบายอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เป็นแบบว่า skincare อันนึงสำหรับคนที่แบบเออมีจริตแบบเราอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออต้องใช้แต่ว่าดิวใช้ mist อันนึงอะแล้วดิวรู้สึกว่าเห็นประโยชน์จากมันจริงๆมันชื่อ Rosemary Toning Mist มันช่วยโทนผิวมันไม่ได้ว่าเวลาช่วยโทนผิวไม่ได้บอกว่าช่วยยกหน้าอย่างนี้นะแต่มันมีส่วนผสมที่ทำให้หน้ามันเหมือนไม่ห้อยนึกออกปะไม่ห้อยลงมามันไม่ได้ว่าทำให้หน้าเราลิฟต์แต่ว่าทำให้หน้าเราแบบว่าไม่ห้อยไม่โทรมไปกว่าเดิมแล้วก็ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ทำให้ปรับ พี เอช balance ได้แล้วทำให้ skincare มันลงลึกเข้าสู่ผิวเราเหมือนเตรียมผิวเราให้พร้อมสำหรับการบำรุงได้จริงๆนะคะตัวนี้คือแบรนด์ Lil Fox นะคะ Mystic Awaken ละกันนะอันนี้อ่านว่า Mystic Awaken แต่ตัวนี้จะบอกว่า กลิ่นน้องเขาอะไม่ค่อยน่ารักนักนะคะมันมีอีกสูตรหนึ่งที่ตอนนี้คือเนื่องจากดิวชอบตัวนี้ใช่ไหมมันหมดแล้วดิวก็เลยซื้ออีกสูตรหนึ่งมาที่เป็นส่วนผสมหลักอาจจะเป็น bitter orange นะคะหรือว่าเรียกว่าส้มป่าเออสูตรนั้นเนี่ยคุณสมบัติคล้ายๆกันแล้วก็กลิ่นดีมากเราก็เลยรู้สึกว่าโอเค ตัวเนี้ยเรามาพูดเราอาจจะไม่ได้ซื้อสูตรนี้เลยอะต่อแต่เราจะซื้ออีกสูตรหนึ่งอะต่อใช้แน่นอนสำหรับแบรนด์นี้ที่เป็น mist อะเรารู้สึกว่าเขาตั้งใจทำ mist ที่แบบมันเห็นผลต่อการใช้ skincare ต่อไปจริงๆนะคะสำหรับ Liu Fox นะก็เลยซื้อต่อนะคะสำหรับตัวนี้อ่ะตัวสุดท้ายเป็นงานปากกันบ้างคือหลายๆคนน่ะอยากจะให้ดิวทำคลิปที่เป็นรวมแบบลิปสีแดงเพราะว่าเราอะใช้ลิปแดงมาค่อนข้างจะทั่วฟ้าเมืองไทยนะเรียกว่าทั่วโลกดีกว่าใช้มาเยอะมากนะคะอันนึงเป็นอันนี้ที่เราใช้เนี่ยเป็นแบรนด์ไทยแล้วก็ใช้หมดนะจะดูเลอะเทอะนิดนึงนะทุกคนแต่จะบอกว่ามันดีมากแบรนด์ไทยราคาสองร้อยกว่าบาทแล้วชื่อเดี๋ยวนะชื่อ Everly นะคะเดี๋ยวเราขึ้น ไอ จี เขาไว้ให้นะคือเราอะซื้อมา สาม สี่ ห้า แท่งแล้วนะคะแล้วก็ใช้หมดไปสองแท่งแล้วนะอันนึงก็คือเหมือนไปใช้หมดที่เมืองนอกก็เลยทิ้งไปไม่ได้มาพูดใน เอ็ม ที ให้ทุกคนฟังอันนี้อีกอันนึงหมดนะคะก็เลยมาพูดให้ฟังมันเป็น lip tint นะทุกคนคือจะบอกว่าใครที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวซดน้ำซุปแล้วไม่อยากให้ลิปหายจากปากคุณไปเนี่ยใช้ Everly ได้เลยนะคะคือติดทนจริงๆติดทนโคตรๆนะคือดิวเป็นคนหนึ่งที่แบบ ถ้าดิวรู้สึกว่า มัน ให้แก้ผ้าดีกว่าให้แก้ปากทุกคนคือไม่ได้เลยนะคือปากเราต้องมีอะไรอยู่ตลอดเวลานะคะบอกว่ามีตรงมีติ้นอยู่นะอันนี้เป็นสี อาร์ ศูนย์ หนึ่ง นะสีนี้จะดูเป็นแดงแบบแดงก่ำๆผู้ใหญ่นิดนึงถ้าแดงน่ารักสดใสสวยมากนะคะคือ อาร์ ศูนย์ สอง ดิวใช้ อาร์ ศูนย์ สอง หมดก่อนแล้วตอนนี้ใช้ อาร์ ศูนย์ หนึ่ง หลังจากนั้นก็สั่งแต่ อาร์ ศูนย์ สอง มาจะบอกว่า อาร์ ศูนย์ สอง เป็นสีแดงส้มน่ารักมากราคาสองร้อยกว่าบาททุกคนแนะนำจริงๆนะคะสำหรับ Everly นะทุกคนไปดูได้นะทุกคนอ่านี่คือ Empties ทั้งหมดของรอบนี้นะคะหวังว่าทุกคนก็อาจจะมีไอเดียอะไรก็ไปเลือกดูกันได้เอออันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวมากๆเลยของดิวแล้วก็เป็นผิวของดิวนะคะว่าเอ้ยมาแชร์ให้ฟังว่ามันเป็นยังไงนะคะใครเคยใช้ตัวไหนแล้วก็มีความเห็นแตกต่างกันก็มาเล่าให้กันฟังได้ทุกคนวันนี้ดิวไปแล้วนะทุกคนหวังว่าจะไม่เสียตังค์กันเยอะมากนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า